สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดมินจะพามาดูต้นมะกรูดที่แอดมินได้ทำการตัดกิ่งเด็ดใบเอาไว้เมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานี้นะคะ ถึงตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ประมาณเกือบ 10 อาทิตย์นะคะ แล้วแอดมินก็จะมาให้ดูผลลัพธ์ว่าเป็นอย่างไรนะคะ หลังจากนั้นแอดมินก็จะอธิบายว่าทำอย่างไรต้นมะกรูดของเรามันถึงจะแตกกิ่งออกมาเป็นพุ่มสวยค่ะ นี่คือต้นมะกรูดณตอนนี้นะคะ หลังจากที่ผ่านมาแล้วประมาณ 8-9 อาทิตย์นี่แหละค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงโคนต้นที่แอดมินตัดออกไปอ่ะ ถ้าดูตามรูปภาพที่ผ่านมาจะไม่มีกิ่งเลยนะคะ ตอนนี้มันแตกกิ่งออกมาแตกใบสวยงามมากค่ะ หลังจากนั้นพอเราตัดกิ่งเสร็จแล้วเราก็จะมีการบำรุงต้นใส่ปุ๋ยนะคะ ซึ่งการบำรุงต้นการใส่ปุ๋ยทำอย่างไรถึงจะให้ต้นมะกรูดเราโตขึ้นสวยงาม แอดมินก็ได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆหาดูได้ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าทำอย่างไรถึงจะให้ต้นมะกรูดมันแตกกิ่งแตกใบแตกพุ่มขึ้นมาสวยงามนะคะ นี่คือต้นมะกรูดที่แอดมินได้เพาะเมล็ดพันธุ์เอาไว้ค่ะ แล้วก็แยกลงมาใส่กระถางเอาไว้แล้วนะคะ ต้นมะกรูดที่ปลูกในเมืองหนาวนี่โตช้ามากค่ะ อาจจะเป็นเพราะสภาพภูมิอากาศ หรือปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ ทีนี้เราจะมาดูว่าทำอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะว่าต้นมะกรูดนี่พอมันโตขึ้นมามันก็จะพุ่งขึ้นมา มันไม่มีกิ่ง ไม่แตกกิ่ง แตกยอดออกมาเพิ่มเลยค่ะ มันจะเป็นต้นเดี่ยวๆ โดดๆขึ้นมาอย่างนี้ ทีนี้เราจะมาดูกันเลยค่ะ ทำอย่างไรนะคะวิธีที่แอดมินทำก็คือตัดยอดค่ะ ตัดยอดนะคะ ตัดยอดทิ้งเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดาย ตัดออกไปเลยค่ะ ลองทำแล้วจะเห็นได้ว่าต้นมะกรูดนี่มันจะแตกกิ่งขึ้นมาใหม่ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เราตัดยอดแล้วก็อย่างที่แอดมินบอกก็ต้องมีการบำรุงต้นนะคะ วิธีทำก็ทำเอาไว้แล้วเพื่อนๆหาดูได้เลยค่ะ วันนี้ตากล้องไม่อยู่ ต้องถ่ายทำเองก็เลยแบบว่าภาพออกมาไม่ค่อยสวยงามนะคะ ลูกไปโรงเรียนค่ะ ไม่มีคนถ่ายวิดีโอให้ ก็เลยต้องทำเอง แล้วถ้าเกิดว่ายังมีใบ ที่อยู่ตรงโคนต้นนะคะ ให้เด็ดออกค่ะ เพื่อที่ว่า ต้นมะกรูดของเรามันจะได้โปร่ง แอดมินชอบพูดว่า นี่คือการแกล้งต้นไม้ค่ะ พอเราทำให้มันตกใจ แกล้งต้นไม้ให้มันตกใจ มันกลัวตาย มันก็จะ แตกกิ่งแตกใบใหม่ค่ะ เพื่อที่จะรักษาชีวิตเอาไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆนะคะ รดน้ำพรวนดินตามปกติค่ะ ใส่ปุ๋ยชีวภาพ ใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อเร่งการเจริญเติบโตนะคะ รับรองเลยค่ะ ถ้าทำตามนี้นะคะ ต้นมะกรูดของเราจะแตกกิ่งใหม่ค่ะ แตกยอดใหม่ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าแอดมินจะได้มาอัปเดตให้ดูต่อไปค่ะว่าเป็นอย่างไรนะคะ นี่ก็คือต้นมะกรูดอีกต้นหนึ่งที่ปลูกเอาไว้แล้วนี่เข้าปีที่2นะคะ โตแค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าก็แตกใบสวยนะคะ ตอนที่ ต้นมะกรูดยังเล็กอยู่ก็เหมือนกับที่แอดมินให้ดูนั่นแหละค่ะ จะพุ่งขึ้นมาแค่ยอดเดียวโดเด แต่พอเราตัดยอดตัดใบ
ซึ่งจะทำให้ต้นมะกรูดของเราแตกยอดแตกกิ่งแตกใบใหม่ และทำให้ต้นมะกรูดเป็นโตขึ้นมาเป็นพุ่มสวยค่ะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ และถ้าหากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ